นี่เป็นเรื่องแปลกแต่มาเห็นต้นมะนาว ไปไปมามะนาวออกเป็นเป็นเป็นบวบได้ดู เห็นไหมเป็นลูกบวบนี่
ลูกฟัก
ลูกบวบเออฟักเหรอ
ลูกฟัก
เขาเขาเรียกฟักหรือบวบ
ค่ะ ฟักค่ะ
ฟักนะ และดูกล้วยเหมือนกันต้น ต้นต้นกล้วยนี่แทนว่าจะเป็นออกกล้วยอันนี้ต้นกล้วยออกออกออกเป็นลูกฟักเองเนี่ยต้นกล้วย เออ
มันพันไม่เลื้อยไปเกาะเขาไว้
ทีแรกเอ๊ะแต่มาบอกว่าต้นกล้วยออกออกเป็นลูกลูกฟักได้อ๋อ นี่นี่มะนาวออกเป็นฟักใหญ่ด้วย <laughs> ฟักตัวลูกใหญ่ด้วย
ลูกใหญ่
<laughs> แหมมะนาวต้นนี้ไม่ธรรมดาต้นกล้วยนี่ มันกลายพันธุ์นะ
นี่ก็ฟักอยู่นี่ นี่
อ๋อที่ไหนได้เนี่ย
ก็มันยังอยู่นี่
เนี่ยดูดูรากมันนิดเดียวนะ
อ่า
ดูนี่รากมันเส้นเดียว
อ่า
โอ้มันเขา
พันพันไปเกาะมะนาวไว้
เออมันเก่งนะออกฟัก ไปหาต้นกล้วยได้ ทีแรกเอ๊ะทำไมมะนาวออกออกฟักเดี๋ยวจะให้เป็นข่าวซะหน่อย <laughs> พอพอดูอ๋อมันเจอของ เฮ้อธรรมะสัญจร อ้าว โอ้ ตากับยาย อยู่บ้านหลังนี้กัน เอา นะเข้าเข้ามาชมดูหน่อยได้ไหม
ได้
จ้าจ้าเข้าไปได้เลยจ้ะ
อ๋อ นอน อยู่กัน
อ่ะ
อยู่กันสองคนหรืออยู่อยู่ใคร
สองคน
สองคนค่ะ
สองคน สองคนนี่แล้วนอนกันตรงไหนกัน
นอนข้างล่าง
นอนนี่แหละ
อยู่ได้แค่เนี้ย
อ๋อ เมื่อเมื่อก่อนเป็นสองชั้นใช่ไหม
จ้ามาเขาหลวงเขามาลื้อพังลงเลย
อ๋อพอสองชั้นแล้วก็มันพัง พังเลยเอามามุงหลังคาเป็นชั้นเดียวเอาเอาตะลงนอนตรงนี้นะ
เออเนี่ยมันรั่วจะแก้ใหม่แล้ว
อ๋อรั่วอ๋อนี่นี่มานอนนี้นะ
นอนข้างล่าง
อืม โอเค
อยู่อยู่หลวง หลวงพ่ออยู่ได้แค่นี้กับตรงนี้ทางในอยู่ไม่ได้เลยน้ำไหล
อ๋ออ๋อเดี๋ยวนั่งข้างนอกก็ได้นะนั่งสว่างสว่าง ฮะ ตรง เออตรงนี้ก็ได้นะนี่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  อืม เอามานั่งตรงนี้กันเลย เออ
ติดไปนั่งข้างเขา
มาลุงผู้ชาย
เอาดู
เนี่ยมานั่งเลยตรงนี้
เอา
ให้มันเอาผู้ชายนั่งก่อน
เอาโยมมาผู้ชาย
อ่านั่ง อ่าแม่นั่ง
นั่ง
เดินไม่ได้แล้ว
ไม่นั่ง
ขาเป็นอะไรเป็นคล้าย
เนี่ยเป็นสองข้างเลย
ไปผ่ามา
ๆเอาเอานั่ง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 
ผ่ามา <laughs> ขี่รถชน ท้ายรถเขา
ตั้งตั้งนาน
อ๋อ
คอก็ผ่าขาก็
แผลเป็นแผลแห้งเลยเหรอ
เนี่ยเป็นเนี่ยเนี่ย
เบาหวานหรือว่าอย่างนี้ เป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นหรอก
ฉันเป็น
อายุเท่าไหร่แล้วโยม โยมเอาโยมผู้หญิงก่อนเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าสองสี่เก้าสี่อ่ะ
เจ็ดสิบห้า และโยมอ่ะ
ปีฉลูอ่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดนะมั้งค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดหกมั้ง
อ่า
เพราะเพราะ
เนี่ยประมาณเนี่ย
เพราะเพราะตมาก็ฉลูเหมือนกัน มันมันเขาตมาหกสิบสี่ผ่านแล้ว แต่ยังไม่ได้ขึ้นพศ หกสิบสี่ แล้วทำอะไรกันตอนนี้
ทำอะไรทำไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้แล้ว
คอเขาก็ผ่าเย็บตั้ง
เนี่ย ตัวนี้
อิฐทับคอ
ฮะ
อิฐทับคอเขาเกือบตายนะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวเอา อิฐอิฐทับคอคือไง
ไปทำงานก่อสร้าง
ทำงานก่อสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามตานี่ก่อน
นานแล้ว
อ่ะ ตอน ตอนนี้ได้ทำงานอะไรบ้างตอนนี้
ทำไม่ได้หรอกถอนหญ้าตามบ้านได้
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
มันเจ็ดสิบกว่าแล้วปีฉลู
เจ็ดสิบเอออ๋อชาลูเงี้ยอ่าอ๋อ ตมาก็เริ่มแก่แล้วถามแล้วก็ถามอีกเหมือนกันเมื่อกี้ตมาก็ชาลูเหมือนกัน ชาลูคนละรอบกัน แล้วทีนี้ สองตายายอยู่กินกันยังไง
ก็มี แล้วแต่เงินคนนั้นก็ให้มั่ง
อืม
เงิน รัฐบาลเงินอะไรนะ
อืมของคนชรา
ครับ
สูงอายุ กับบัตรประชารัฐที่ไปกดมาใช่ไหม
ครับ
อืม แล้วตอนหนุ่มๆที่เมื่อกี้บอกว่าอิฐทับคืออะไร
ไปรื้อบ้านเขา
ไปรื้อบ้านไปรื้อท่าไหน
ไปสูงขนาดนี้พอทับแล้วมันล้มมาเลยเลย
ล้ม
เนี่ยเนี่ยทับคอเนี่ย
อ๋อล้มทับคอ แล้วแล้วทีนี้
แย่แล้ว
พอล้มทับแล้วแล้วโยมล้มไหมหรือฟุบไปด้วย
มันก็เหมือนกันเนี่ยไอ้นั่น
ไปอยู่โรงพยาบาลตั้งนาน
สลบไหม
ถลบ
สลบเหรอโอ้ ไปลื้อท่าไหนล่ะจึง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 ให้มันล้มทับ
อาบ้านน้องสาว
นั่นแหละ
ก็เขาก่ออิฐไว้ใช่ไหมแล้ว ยังไงมันลงบ้านลงพวดทีเดียวเลย
อืม แล้วโยมไม่ไม่ไม่ได้ทันระวังใช่ไหม
เออ
อ๋อ และจากนั้นล่ะพอโดนอิฐทับ
ทำอย่างนั้นทำไม่ได้แล้วเหมือนเก่าแล้ว
อ๋อ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อายุ หกสิบกว่าหรือ
อ๋อ
หรือหกเนี่ยประมาณเนี่ยแต่
ก็ผ่านมาสิบกว่าปี สิบปี อืม
ดูดูแผลด้วยนะ
แล้วแล้วเนี่ยโดนอะไร
ไม่รู้
ที่
เนี่ย
คล้ายๆเบาหวานแผลแห้งเป็นเกล็ดอย่างเงี้ย
ไม่รู้
เนาะคล้ายๆเป็น
ไปโรง
เกี่ยวกับผิวหนังเบาหวาน
พยาบาลไปโรงพยาบาลก็ไปนะไปยาบ่อย
ข้างไหนนี่ผ่าเย็บมา
เออนี่นี่นี่ไปเย็บหัวเข่าเหรอทำอะไรอีกเนี่ย
ขี่รถไปชนตูดรถเขา
อ๋อ โยมนี่เรื่องเยอะจริงๆนะเนี่ย
รถไม่
อิดทับไปชนบ้าง
รถไม่เคยมือไปสตาร์ทเขาพุ่งเลย
อ๋อตกลงก็อยู่ เป็นเงินคนชรา
จ้ะ
อ้าวทีนี้เอาเอาไม้เอาไม้ให้โยมผู้หญิงใส่ใส่เสียบเดี๋ยวถามโยมผู้หญิงหน่อย ไม้ระบบสามสี่ตัวไม่ ไม่มีนะ มีก็เสียงมันไม่ได้ จะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนโยก และตอนนี้โยม โยมผู้หญิงอะตอนนี้ได้ได้ทำอะไรบ้าง
ไม่ได้ทำ ฉันฉันเป็นโรคทุกโรคเบาหวานความดันอะไรเนี่ย แต่บางวันถ้าไปได้ฉันจะไปเข้าป่าหาหน่อไม้แล้วมาแกงนานๆขี่ขายทีนึง
หน่อไม้อายุมากแล้วก็ก็ไม่ดีนะกินเยอะก็หน่อไม้มันก็
ฉันไม่ได้กินเอามาถีบจักรยานขาย
อ๋อมันจะ
แกงนานๆเดือนสองเดือนจะแกงทีถ้ามันหวุดหวิดไม่ไม่ไม่คุ้มค่าไฟก็จะออกไปหา หาแล้วก็มาแกง
อ๋อ ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วย
จ้ะ
เดือนเท่าไหร่โยมโยม
ห้าร้อย
ห้าร้อยเลยเหรอ
ห้าร้อยกว่า
ใช้กับสองคนเนี่ยเหรอ
เดือนนี้ตั้งแปดร้อยกว่า
เอาทำไมเยอะ
ออกให้บ้านนั้นด้วยเขาไม่มีอ่ะ
ฮะ ออกไปบ้านใครอีก
บ้านหลานอ่ะ
โอ้โห
ฉันแย่โดนตัดหม้อไม่รู้กี่หนนะ
ไม่
เดี๋ยว
โยมไม่มี ทางโน้นยิ่งไม่มีไปอีก
หนักกว่าฉันนี่
ทำไมอ่ะ
เขาไม่มีงานทำ
ไม่มีงานทำ
อ่ะ
อืม
เขาไปไม่ได้ลูกก็สี่คนอ่ะ ที่ที่หลวง
อ๋อ
ที่หลวงพ่อเคยมาให้เขาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกเขาสี่คนอ่ะ
เคยให้เขาอ๋อ
เคยเข้ามา หลวงหลวงหลวงพ่อเคยเข้ามา
อ๋อเขาอยู่อ๋ออีกอีกฝั่งนึงอยู่อีกที่หนึ่งใช่ไหม
อยู่เนี่ยแหละเนี่ย
แต่ก็บอกว่าให้ไปทำงานก็ไม่ไปเอง สมนั้น
เขาไปตัดหญ้าที่ไหน
แต่มา ก็บอกแล้วให้โอกาสแล้วก็คือจบไปแล้ว
จ้ะจ้ะ
เราเคยให้โอกาสคนแล้วแล้วคนไม่เอาโอกาสเอง อ๋อที่ว่า ตัวเองตกงานหางานยังไม่ได้ ลูกสี่เมียหนึ่ง ห้าชีวิต
จ้ะ
ก็สมควรแล้วทั้งนั้น แสดงว่าผู้ชายเขาก็ไม่ ไม่เอาเรื่องเอาใช่ไหมเอาการเอางานเท่าไหร่ ไม่ค่อยทนนะสรุปแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ไม่ไม่ค่อยสู้ แต่ขยันทำลูกจัง เดี๋ยวเปิดบริษัทมั้งเนี่ย โยมก็ได้แค่ เจ็ดร้อยกับ
ฉันก็ได้เจ็ดจ้ะ
เจ็ดร้อย นั้น โอ้ต้องจ่ายค่าไฟ แล้วจะพอกินยังไงนะ
มีคนนึงลูกอยู่หนองโนอ่ะ เดือนนึงจะมาให้สองร้อยสามร้อยเดือนนึง
อืม
บางทีเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยสองสามเดือนถึงมา
อืม
ลูกเขาไม่ ไม่ค่อยเป็นไรก็ไม่รู้
อืม
ทุกทีก็จะมาทุกเดือนแต่ไม่มาต้องสองสามเดือน เขาก็ไม่มีอ่ะ
ออกมาทีเขาให้ สองร้อย
สองร้อยสามร้อย บางทีก็ให้แต่ฉันตาไม่ให้เพราะเห็นฉันออกค่าไฟหลายตังค์ไง
อืม เขาเคยถูกตัดไฟบ่อย
ถูกบ่อยหม้อเขายึดไปทั้งสองหม้อแล้วมั้งเนี่ยย้ายไปนี่ก็ตัดย้ายไปนี่ก็ตัดเพราะว่า
สอง
เขาไม่ค่อยทำงาน ผัวเขาอะแต่ตัวเมียเขาขยันนะหลานอะ
อืม
พาลูกไปอยู่วัดมั่งอะไรมั่งพาหนี
เวรกรรม ปล่อย
ฉันฉันเนี่ยเป็นโรคหัวใจแต่ก่อนจะไม่เป็นหรอก
อืม
ฉันมีเป็นโรคหัวใจเพราะเขาเข้ามาอยู่เนี่ย
คนเราถ้าไม่เกียจคร้านนะยังหนุ่มยังแน่นก็ต้องทำมาหากิน
จ้ะ
จนยังไงแกก็ยังมีกินถูกไหมแต่ถ้าขี้เกียจเกียจคร้านหรือติดยาแล้วก็หมดเลย ก็คงจะอนาคตไม่ต้องพูดถึงลูกจะโตยังไงก็ไม่ต้องพูดถึง การศึกษายิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย แค่ เลี้ยงให้โตก็ยากแล้ว
เด็กขยะอย่างเดียว ใบไม้แถวบ้านไม่มีพัดกวาดเกลี้ยงทุกวัน
ใคร
เนี่ย
โยมเหรอ
เขาเขาไม่ค่อยพูดเขาไม่เคยพูดกับใครเลย
เออ อ้าว จำปาดาใบไม้หน้าบ้านเต็มเลยไหม นู่น
พูดค่อยๆ
ตะกี้ ยังไม่กวาดอะไรเหลือหน่อยยังว่าจะกวาดอยู่นะ
ไงดีแล้ว
ที่นี้ก็ที่ปู่ย่าตายายนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ที่ฉันเองหรอกเขาตายกันหมดแล้วเนี่ยนะเขาปล่อยทิ้งกัน
แล้วจะอยู่กันยังไงนะชีวิตที่ก็อยู่กันอย่างนี้แค่ พันสี่ร้อยแล้วก็ยังไม่มีเงินค่าไฟและแถมยัง โดนหลานไม่ไม่มีค่าไฟจ่ายแล้ว ต้องมาใช้
ฉันก็
พ่วงร่วมไปกัน
ก็อยู่ไปอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ย หลวงเขาเอาบ้านมาทำให้แล้วไม่น้ำไม่ไหลแล้วส่งเขาด้วยเนี่ยร้อยสองร้อยแล้วแต่เราจะให้เขาหลวง
ยังไงนะ
ผู้ใหญ่เขาเอามาให้เงินหลวงอ่ะ
อ้าว
เงินหลวงแล้วก็ซื้อหลังคามาให้ออกให้หมดเลยเหล็กลึกเนี่ย
อ๋อแล้ว
สองหมื่นกว่า
อ๋อแต่ต้องต้องจ่ายคืนเหรอ
ต้องส่ง
อ๋อ
มีมากส่งมากมีน้อยส่งน้อยร้อยก็ได้
อืม
มีมีมีน้อยก็ส่งร้อยมีมากก็สองร้อยเนี่ย
มันจะมากได้ไงก็สองคนพันสี่ร้อยค่าน้ำค่าไฟโยมค่ากินโยมก็ไม่พอแล้ว
จ้ะ นี่
แล้วคิดคิดอะไรออกไหมสองคนตอนนี้
ฮะ
คิดอะไรออกไหม เรื่องการ
ก็อยู่อยู่ไปวันๆนึงเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ตามเรื่องนะวาง
ไม่รู้มีไม่มีก็ไม่รู้อยู่ไปวันๆนึงเนี่ย
แล้วโยมเวลาจะไปหาหมอจะทำไง
ไปหาหมอก็บางทีจะไปรถร่วมแล้วเนี่ย แล้วไปรถร่วมถ้าเกิดฉันเป็นลมอยู่เรื่อยเลยไปหาหมอหมอเขาบอกว่า ทำไมไม่ให้หลานพามา บอกหลานเขาทำงานไม่ว่าง
ดอ ผมเอายาหมอถุงขนาดมาสามเดือนเอามาที
สี่เดือนสามเดือนนัดทีหนึ่ง
โรงพยาบาลไฟ
แต่แต่ไม่เสียค่ายาเนี่ย
นะ
โยมกินยาอะไรบ้าง
รู้ยาอะไรมั่งรู้ยาเขาเขาตรวจเขาให้
มาเป็นห่อเลยนะ สนุกเลยละ
ของฉันยิ่งหนักเลย ถุงขนาดเนี้ยเบาหวานความดันหัวใจ ของฉันน่ะ
คิดถึงตายกันบ้างไหมถามจริง
ฮะ
คิดถึงเรื่องตายกันบ้างไหม
ก็ไม่อยากอยู่
ฮะ
ไม่รู้มันจะตายไม่ตายแต่แต่ก่อนกลัวตาย
ก็ไม่อยากอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
อืม
มันแต่ตายเรื่องมัน
รู้สึกอยู่ไปก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะชีวิตใช่ไหม
เออ
ลูกก็ไม่มาหาคิดถึงจนน้ำตาร่วงก็ไม่มา ลูกก็เนี่ยอยู่แค่หนองแคเนี่ยปีกว่าสองปี ก็ไม่มา
กี่คนลูกโยมมี
มีสามคนยังอยู่ตั้งสาม
แต่ไม่ไม่มีใคร
มีคนที่เดือนสองเดือนมาทีอยู่หนองโนอ่ะ
อ่าอืม เป็นลูกชายหรือหรือ
ลูกชายอยู่ใกล้ๆเนี่ยมาบ่อย แต่ไม่แต่ก็ไม่มีเงิน
อืม
มาดูแล้วก็กลับมาดูแล้วก็กลับ
แล้วเขาซื้ออะไรมาให้กินไหม
บางทีก็มี ไอ้นมเปรี้ยวอะไรเงี้ย ขวดสองขวด
แล้วเคยซื้อหมูซื้อปลาอะไรมาให้กิน
ไม่มี
เหรอ
เขาก็ไม่มีเขาทำงานเขาไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยฉันไม่มีเงินส่งเขาเขาทำงานรับเหมาอะ วันหนึ่งแค่สามร้อยกว่าบาท
อืม
แล้วลูกเมียก็อีก ที่อยู่เขามีเมียใหม่เนี่ยพ่อเนี่ย พ่อไอเมเนี่ย
ตีดูไมค์กระแทกเสียงหรือเปล่า เอาดึงให้ห่างจากคอนิด เออ เรา ทุกวันนี้การการใช้ชีวิตเนี่ย โยมรู้สึก การเป็นมนุษย์ ยังไงบ้างการเป็นชีวิตตรงนี้
ไม่รู้ไม่รู้ก็อยู่อย่างเงี้ยไม่รู้จะไปยังไงแล้วพูดยังไงไปไม่ได้หรอก
แล้วโยมอ่ะโยม
ฉันก็ เหมือนอยู่รอวันตายแล้ว เพราะว่าฉันเป็นทุกโรคไงแล้วก็เที่ยงคืนก็นอนไม่หลับ ขอโทษนะเยี่ยวทั้งคืนไม่ได้นอนนะ
แล้วยังหวังอะไรอีกไหมชีวิตนี้ที่ที่อยู่ทุกวันนี้
ไม่หวัง ไม่หวังอะไร
เพราะว่า ความความหวัง มันคงจะ ไม่มีผลอะไรใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
อืมเราเลยหมดหวังไปแล้วเนาะ
จ้ะ
คิดว่ามันเคยมีหวังแต่มันหมดหวังใช่ไหม
แต่ก่อนเคยนึกจักทำโน่นทำนี่ ที่ทางก็ไม่มีอยู่ปู่ย่าตายายให้อยู่ก็ดีแล้วเนี่ย แต่ก่อนยิ่งโอ้โหลำบากมากกว่าลูกจะโตอ่ะ
แล้วถ้ามีเงินเนี่ย จะไปทำอะไรกันถ้าถ้ามีเงินหมื่นกัน
ก็ไม่แล้วแต่เขา ผมไม่รู้นะ
เก็บไปเสียค่าไฟค่าน้ำอะไรนี่นะ
แล้วถ้าพวก หลานมาขอเงินกันอีกทำไง
จะไม่ให้แล้วไม่มีให้แล้ว ให้ไปจนหมดแล้วอ่ะไม่มีแล้ว เนี่ยเขาไม่มาคือฉันไม่มีแล้วนะ
ใจแข็งพอเปล่าเดี๋ยวเกิดโยมมีเงินไปสักหมื่นสองหมื่นขึ้นมาพอรู้ว่ามีเงินปั๊บ จะทำยังไงทีนี้
แข็งแข็งพอฉันว่าฉันแข็งพอฉันขอสาบานเลยจะไม่ให้อีกนะให้ไปเยอะแล้ว
อืม
จะไม่ให้อีก
ถ้าไม่ให้ เกิดเกิดเขาไม่นับญาตินะ
ก็ไม่นับอยู่แล้วตอนเนี้ย
อืม อ้าวไม่เป็นไร ทางโลกมันไปได้แค่นี้เดี๋ยวอาตมาก็จะช่วย ยืดลมหายใจหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวก็ให้มุ่งหน้าสู่ทางธรรมกันเอาวิทยุเอาเงินให้สองหมื่นไป สองหมื่น มีโรค สองหมื่นนี้เก็บไว้ใช้นะ
จ้ะ
อ๋อยังยังไอ้นี่ตัวหลังคานี่มันต้องผ่อนยังไงนะ
ผ่อนเดือนละร้อยสองร้อย
แล้ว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 ยังยังยังค้างเขาอยู่เท่าไหร่
ไม่รู้ก็จะเลิกเก็บวันไหนไม่รู้เพราะจะเก็บไปจนหมดอ่ะสองหมื่นกว่า จะขอบคุณจ้ะ
อืมแต่ถ้าไม่มีก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีผู้ใหญ่แต่ฉันไม่มีไปเดือนนี้ฉันไม่มีเขาออกให้ก่อนร้อยหนึ่งอะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วไปเก็บเดือนหน้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มให้สักหมื่นไป
เขาบอก เขาบอกให้บอกถ้าไม่มีอะ
เพิ่มให้สักหมื่นเก็บไว้ เก็บเก็บไว้ใช้แล้วกัน ถ้าหลังคามันไม่มีปัญหาก็ก็ปล่อยไป
จ้ะขอบคุณจ้ะ
เพราะเป็นเงินของหลวงใช่ไหม
เงินหลวง
อ่าช่างมันเงินหลวง
เขาเก็บทุกเดือนจนกว่าเขาจะหยุดเก็บ
สงสัยคล้ายๆเป็นเงินสงเคราะห์ ผู้ยากไร้แต่ว่า เป็นการสงเคราะห์ที่ไม่มีดอกผลแล้วก็ เขาไม่มีกำหนดเวลาใช่ไหม มีไหม
มีจ้ะถ้าหมดคุ้มเลยสองหมื่นไปถึงจะหยุดเก็บ
ไม่ คำว่าเวลากำหนดว่าต้องกี่เดือนกี่ปีสองหมื่นเนี่ย
เขาผู้ใหญ่เขาไม่ได้บอกผู้ใหญ่เขาแนะนำ
อ๋อไม่ได้บอกอย่างนี้ก็คงไม่ได้เร่งด่วนอะไรก็เก็บไว้ใช้แล้วกัน
จ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ
อืม
ขอให้อาจารย์อายุยืนๆจ้ะ
แล้วโยมกินเหล้าเปล่า
ต้องก่อนกิน
ก็ไม่เคยกิน
ฮะ
ได้สิบปีแล้ว
อ๋อเลิกมาแล้วสิบปี
ตั้งก่อนฟาดเบียร์ทิ้งห้าหกขวด
เหรอ แล้วโยมทำไมไม่กิน กินกระป๋องไว้ด้วยจะได้เบาไว้เต็มที่ไปเลย
ไม่กินเลยหยุด
เลย กินแต่เบียร์มัน กินกระป๋องไว้ด้วย จะได้เต็มที่เลย
โอ้ตั้งก่อนกินกิน
นี่นี่นี่พูดประชดเนี่ย ถ้าเก็บเงินนั้นนั้นไว้เนี่ยโอ้ป่านนี้มีเงินเหลือพูดเท่าไหร่ เนี่ยคนเรามันไม่ได้คิดถึงอนาคต
เราไม่รู้
คิดคิดคิดว่าเราหาได้หาได้หาได้ยังแข็งแรงอยู่ใครก็อวดเก่งนะบ่แข็งแรงก็ไม่มีปัญหา แต่พอ หาไม่ได้หมดเรี่ยวแรงทีเนี้ย ให้ตายมันยังไม่ตายอย่างนี้มันทรมาน อ้าวทีนี้ทางโลกช่วยไปแล้วสามหมื่นทีนี้ มา มุ่งหน้าสู่ทางธรรมบ้าง นี่องค์บริกรรมว่าพุทโธ อ่านอ่านเห็นไหมอ่านอ่านออกไหม
ฉันอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกแล้วโยมอ่านออกไหม
ฉันอ่านฉันอ่านหนังสือไม่ออก นี่ก็อ่านออก
พออ่านได้แต่เขียนไม่ได้
นี่อ่านอ่านว่าไง
นี่พุทพุทโธ
อ่าเนี่ยเอาเอาแค่ ให้เอาสติทำความระลึกกำหนดอยู่ภายในจิตว่าพุทโธจากนี้ไปโยมจะนั่ง จะเดินจะนอนตรงไหนก็ บริกรรมไปตลอดพุท โธอยู่ในใจให้กำหนดพุทโธ พุทโธนี้แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเราระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าจึง กำหนดจิตว่าพุทโธ ให้เป็นพุทธานุสตินะ พุทโธแม้ยังไม่ใช่ปัญญาแต่ก็จะเป็นก้าวแรกที่ทำให้เราได้รู้จัก การภาวนาการกำหนดจิตตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันไม่ให้ฟุ้งซ่านไปกับอารมณ์อื่นให้อยู่กับพุทโธ ไม่ต้องไปน้อยใจพุทโธไม่ต้องไปเสียใจพุทโธไม่ต้องไปโกรธใครมากกับพุทโธนะ
จ้ะ
เอาอย่างนี้เป็นหลัก จากนี้ วิธี อันนั้นเป็นเป็นการให้กำหนดอยู่กับปัจจุบัน องค์บริกรรมพุทโธเพื่อให้จิตเป็นสมาธินะส่วน การฟังให้เกิดปัญญาเนี่ยก็คือการเอาวิทยุไปเสียบไฟพอเสียบปลั๊กปุ๊บก็จะมีระบบถ่านแห้งสำรองไว้ เวลาไฟดับก็เปิดได้หรือว่าโยมเสียบคืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าถอดมาฟังที่ไหนก็ได้โดยเราไม่ต้องเสียบปลั๊กหรือจะเสียบไปตลอดก็ได้แล้วก็ฟังไปด้วยใช้ได้สองแบบ วิธีใช้เปิดเหมือนวิทยุทั่วๆไป ถ้าเรากดเลขหนึ่งสวดมนต์เช้าเลขสองสวดมนต์เย็นนอกนี้บรรยายธรรม วิธีเปิดกันเนี่ยปุ๊บในเลขหนึ่ง จะมีดนตรีไทยธรรมะเช้า ถ้าโยมไม่กด
โย
รีโมทนะ
โส ภะคะวา
จะไปเรื่อยๆข้างหน้าจะไม่จะไม่มีเสียงสวดมนต์ละ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
แต่ถ้าจะฟังก็ต้องกดกลับมาใหม่เลขหนึ่ง
สวากขาโตเยนะภะคะวะตา
ภะคะวะตาธัมโม
ธัมโม สุปฏิปันโน
ฟังไปเรื่อยๆ ฟังบ่อยๆอ่ะ
ยัสสะภะคะวะโตสาวกสัง
อ่านี่ นี่กดเลขสี่เป็นฟังธรรมแต่ถ้าไม่กดก็ได้เดี๋ยวไปเอง พอหมดแล้วก็ไป
จะได้ฟังธรรมกัน
เป็นแนวเจริญสติอบรมจิตพิจารณาธรรมไป ให้เห็นไตรลักษณ์นะ
ถ้าเรา
หลวงพ่อบรรยายเอง
มุ่ง ต่อการภาวนา
เนี่ยฟังไป ใจสบาย
ในการปฏิบัติธรรม
นอนก็ได้ฟังนะนั่งก็ได้ได้หมดไม่เกี่ยงนะขอให้เอาใจน้อม
สิ่งที่เราภาวนา
ต่อให้นั่งทำกับข้าวก็ฟังได้ ฟังไปทำ
เราจะแสวงหา
ฟังไปจนซึมซับเข้าไปเรื่อย
ในเรื่องของจิต
ๆเนี่ย
เป็นหลักใหญ่
ต่อไปโยมจะรู้แล้วว่าทำไมต้องเกิดเกิดทำไมทำไมต้องตายตายทำไม
จริงๆจิตก็เป็นสภาวะ ที่เห็นได้ยากและก็ละเอียด
อ่าพอ พอกดกลับมาเลขหนึ่งนะในเวลา
ใช้ว่าละเอียดยิ่งนัก
รีโมทให้อยู่ประมาณนี้กับวิทยุกดเลขหนึ่งปุ๊บ
แต่โดยปกติก็
อ่า กลับมาแล้วปิด ถ้าโยมฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หนึ่งแล้วก็สองต่อจากนี้ก็บรรยายธรรมะเกือบสี่ร้อย นะเกือบสี่ร้อยแท็กอยู่ในนี้ เอาเก็บ
ในเนี่ยเหรอ
ให้ฟังวิทยุ
ขอบคุณค่ะ
นะฟังธรรมะอย่างอื่นก็ไม่ต้องฟังแล้วนะอายุมากแล้ว
จ้ะ
เราฟังอย่างอื่นเยอะแล้วเออ เอา เอาข้าวมาสักสิบสองลูกไปบ้านนี้ให้เก็บ เดี๋ยวพอเขารู้เดี๋ยวก็มาขอข้าวอีกลูกหลานนะตัวเล็กๆอย่างว่าโยมก็อดสงสารเด็กไม่ได้อีกอะ พอมาแล้วมาร้องห่มร้องให้เด็กสี่คน ส่วน สามีพ่อเขามัน
ไปโรงเรียนจ้ะ
ก็ทีนี้อยู่ที่โยมแล้ว
ครับ
นะโยมคิดเองกันแต่อาตมาก็ ช่วยเท่าที่อาตมาช่วยแต่อย่าลืมเรื่อง
ครับ
ทางธรรมนะ โยมตายไปวันนี้โยมไม่มีบุญอะไรติดตัวถ้าโยมไม่รู้จักภาวนาไม่รู้จักฟังธรรมไม่รู้จัก คำว่าจิตที่เราสาธุกับความดีของเราเอง นอกนี้โยมไม่มีอะไรแล้ว ชีวิตนี้รอความตายเท่านั้นเอง อ้าวญาติโยม หนึ่งนาทีนะ ก็ให้เห็นนะว่าการเกิดมาเนี่ย แก่เจ็บตาย กว่าจะถึงคำว่าแก่เจ็บตายเนี่ย เราก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง ในเส้นทางของชีวิตเราด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ฉะนั้นด้วยกายวาจาใจเราจะพัฒนาได้มากแค่ไหน ก็ทำให้เราเจริญขึ้น และการเจริญก็มีสองอย่างหนึ่งเจริญในทางธรรม มุ่งสู่มรรคผลนิพพานสองเจริญไปสู่ทางโลกหรือโลกียะก็จะได้ความรุ่งโรจน์ไปทางวัตถุสิ่งของชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจเงินทองและข้าวของ แต่ว่าทางนั้นก็ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจชีวิตแล้วเนี่ย ต้องหัดเดินสายกลาง กายเราก็ต้องเลี้ยงดูเขา ต้องมีผ้าห่มมียาให้เขามีอาหาร แต่ส่วนใจเราเราต้องไม่ให้จิตนั้นไปสู่อยู่กับความทุกข์ หรือไปปรุงแต่งให้มันทุกข์หรือยังให้จิตนั้นมีแต่อารมณ์บูดเน่าหรือโกรธโลภหลง ฉะนั้น ต้องมีปัญญารักษากายให้ดีรักษาใจให้ดี นี่คือความไม่ประมาทในชีวิตแล้วก็มุ่ง ให้สู่ทางธรรมบ้างเพราะว่าวันที่เราจากโลกนี้ไปสิ่งที่มีทั้งหมด เป็นของโลกนี้นะแต่สิ่งที่เราไปจากโลกนี้คือกรรมดีกรรมชั่วเท่านั้นนะ เอาละญาติโยม วันที่สิบสี่ เดือนหน้าธันวาสองพันหกสิบแปดใครจะบวชพระติดต่อที่ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า กติกานะ หนึ่งต้องท่องขันนาคให้ได้ด้วยปากเป่าสองบุหรี่ต้องไม่สูบสูบต้องเลิกเลิกไม่ได้ยังไม่ต้องบวชสาม คดีความต้องสิ้นสุดถ้าไม่สิ้นสุดไม่ต้องมาบวชสี่ ต้องมาอยู่วัดก่อนบวชเจ็ดวันสุดท้ายขั้นต่ำนะมาดูนิสัยก่อนถ้าดูแล้วนิสัยไปไม่ได้ก็จะคัดออก แล้วก็ ถ้าใคร จะบวชต้องไปตรวจสุขภาพด้วยนะ สอบถามเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะให้รายละเอียดนะ แล้วก็ใครที่จะบวชไม่มีทุนทรัพย์หรือไม่ประสงค์เป็นเจ้าภาพทางวัดพระพุทธแสงธรรมเรามีเจ้าภาพ ให้เรียบร้อยนะตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องการบวช ขอให้เราตั้งใจ แล้วก็ ตั้งจิตให้ดี ถึงจะได้บวชเป็นพระมาฝึกตัวเองซะก่อนไม่ใช่เมามาหรืออยู่ๆเรามาบวชเลยท่องก็ไม่ได้นิสัยก็ไม่รู้หน้าตาก็ไม่เคยเห็น แต่ว่าไม่เอาด้วย ปัญหามันจะได้ น้อยลงนะเพราะว่าเราก็ต้องสกรีนไว้ก่อน สมควร เวลา ขาดฟังธรรมแล้ว ตอบจากนี้ให้พุทโธไปเรื่อยๆโยมนั่งตรงไหนก็พุทโธเตือนกันบอกพุทโธหรือเปล่าถามตาดูตาก็ถามยายพุทโธไหม เออนะให้
ที่ที่บ้านก็มีเปิดไม่รู้เปิดอะไรมั่งไม่รู้
ระลึกไป นั่นแหละ ให้กำหนดไปเรื่อยๆ
พูดไปเรื่อยเฉย
เออเอาเอาไม่มา
เขาจะหลงแล้ว
อ่ะเบส หัดพุทโธไปเรื่อย
หลวงพ่อขอบคุณหลายๆจ้า
ๆดูแลตัวเองกันนะต่อมาก็ส่งได้แค่นี้โยมเอ้ย สาธุ